สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับวันนี้พี่โตจะมาฉีดยาคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังของพี่โตนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูหญ้าในไร่มันสำปะหลังที่เราจะฉีดก่อนนะครับผม นี่ครับผมหญ้าที่เกิดขึ้นในไร่มันสำปะหลัง ที่พี่โตจะฉีดนะครับผมนี่ครับผมจะจะสังเกตได้ว่าลูกหญ้านี่คือขึ้นเต็มร่องเลยนะครับผมนี่ ขึ้นเขียวเต็มร่องแบบนี้เลยนะครับผมสาเหตุที่ลูกหญ้าในไร่มันสำปะหลังของพี่โตเกิดขึ้นมาเต็มแบบนี้นะครับผมเป็นเพราะว่าตอนที่พี่โตปลูกมันสำปะหลังเสร็จนะครับผมแล้วตอนนั้นอ่ะมันมีพายุฝนเข้ามานะครับผมมันก็เลยทำให้พี่โตเนี่ยไม่สามารถที่จะฉีดยาคุมหญ้าได้นะครับผมเพราะว่าฝนเนี่ยตกตลอดเลย ตกตลอดติดต่อกันประมาณเกือบสิบกว่าวันเลยนะครับผมแล้ว แล้วทีนี้ครับผมพอพายุฝนพัดผ่านไปเนี่ยโตก็เลยได้มีโอกาสมาฉีดยาคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับผม หญ้านี่คือขึ้นเต็มร่องแบบนี้ทั้งแปลงเลยนะครับผมเนี่ยเพราะว่าพี่โตเนี่ย ฉีดยาคุมหญ้าไม่ทัน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมการฉีดยาคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังของพี่โตในครั้งนี้นะครับพี่โตจะต้องฉีดแบบทั้งคุมแล้วก็ทั้งฆ่า ในเวลาเดียวกันนะครับผมก็คือพี่โตจะต้อง ใช้ยาคุมหญ้าอาซีโทคอร์นะครับผมแล้วก็จะต้องผสมกลูโฟซิเนต ลงไปด้วยนะครับผม เคยมีเพื่อนๆใน YouTube นะครับผมถามพี่โตว่าการที่เราจะฉีดยาคุมหญ้าอาซีโทคอร์เนี่ยแล้วเราจะผสมยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตลงไปด้วยเนี่ยได้ไหมนะครับผม เดี๋ยววันนี้พี่โตจะมาทำให้ทุกคนดูนะครับผมว่าการฉีดยาคุมหญ้า ผสมกับยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตเราสามารถทำได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่ครับผมยาที่เราจะฉีดขึ้นเต็มร่องแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูยากันนะครับผมไป ยาที่พี่โตจะเลือกใช้ในวันนี้นะครับผมชื่อสามัญอาซีโทคอร์นะครับผมอันนี้เป็นยาคุมหญ้านะครับผมส่วนยาฆ่าหญ้าเนี่ยพี่โตจะใช้เป็นตัวนี้ครับผมชื่อสามัญกูโฟซิเนตแอมโมเนียตัวนี้นะครับผม พี่โตจะฉีดแบบผสมกันเลยนะครับผมก็คือฉีดแบบทั้งคุมทั้งฆ่าในเวลาเดียวกันเลยนะครับผม อัตราส่วนที่พี่โตจะใช้นะครับผมพี่โตจะใช้ยาคุมหญ้าอาซีโทคอร์หนึ่งร้อยซีซี แล้วบวกกับยาฆ่าหญ้ากูโฟซิเนตหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผม ส่วนหัวฉีดยาที่พี่โตจะเลือกใช้ฉีดในวันนี้นะครับผมพี่โตจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับผม นี่ตัวนี้ครับผมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับผมก็คือพี่โตได้ลองมาหลายหัวแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหัวนี้นี่หัวนี้นะครับผมหัวพัดแบบผ่าข้าง แล้วก็หัวที่เป็นหัวแบบนี้ครับผมหัวสี่รูแบบนี้นะครับผม แล้วก็หัวผ่าข้างแบบพลาสติกนะครับผม หรือแม้แต่จะเป็นหัวใหญ่แบบนี้นะครับผม พี่โตลองมาหมดแล้วนะครับผมหัวที่หัวฉีดที่ใช้ดีที่สุด นะครับผมก็คือหัวฉีดอันนี้ครับผมนี่นี่หัวฉีดอันนี้นะครับผม เหตุผลที่ว่าทำไมหัวฉีด แบบพุ่งตรงสองรูแบบนี้ถึงฉีดดีนะครับผมถึงใช้ดีเนี่ยเป็นเพราะว่านี่ครับผมมันสำปะหลังของพี่โตเนี่ยมันยังเล็กมากเลยนะครับผมอายุเนี่ยมันยังไม่ถึงเดือนเลยนี่นะครับผมแล้วเวลาที่เราใช้หัวหัวฉีดตัวอื่นนะครับผมพี่โตลองแล้วว่า มันมันมีละอองของน้ำยามันยังกระเซ็นขึ้นมาขึ้นมาที่ยอดนี้ได้นะครับผมเนี่ยแล้วพี่โตก็ได้ลองได้ลองใช้หัวนี้นะครับผมผลปรากฏว่าพอพี่โตใช้ครับผม ละอองของน้ำยา มันไม่ไม่ค่อยกระเซ็นขึ้นมา โดนต้นมันสำปะหลังของเรานะครับผมเพราะว่าลักษณะการลักษณะการพุ่งตรงของน้ำยาเนี่ยมันจะตรงแบบนี้นะครับผมนี่มันจะลงแบบนี้เวลาเราฉีดอ่ะเวลาเราฉีดอ่ะเราก็ฉีดฉีดแบบนี้ น้ำยานะครับผมมันก็จะพุ่งลงไปข้างล่างพอน้ำยามันพุ่งลงไปข้างล่างเนี่ย มันก็จะไม่ไม่ฟุ้งไม่ฟุ้งขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผมนี่ครับผมลักษณะการฉีดเดี๋ยวพี่โตจะฉีดแบบนี้นี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่โตทำท่าให้ดูนะครับผม นี่ นี่นะครับผมลักษณะการฉีดนะครับผมพี่โตจะฉีด ฉีดฉีดแบบนี้นะครับผมนี่ฉีดฟัมฟัมหัวลงแบบนี้แล้วก็ฉีดฉีดจี้เข้ามานี้พี่โตจะไม่ฉีดลาดไปแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบกับต้นมันพี่โตจะฉีดแค่นี้ครับผมฉีดจี้ฟืดเข้ามานี่ให้ละอองน้ำยาเข้ามานี่นี่นะครับผมแล้วน้ำยามันก็จะเซ็นเข้าไปเองนี่นะครับผม นี่พี่โตก็จะฉีดแบบนี้ฉีดทรายมาแบบนี้นี่นะครับผม นี่อย่างนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โตฉีดจริงๆให้ดูเลยดีกว่านะครับผมทุกคนจะได้เห็นภาพอ่าเดี๋ยวพี่โตไปไปไปประกอบกับเครื่องฉีดยาแล้วฉีดให้ทุกคนด้วยดูเลยดีกว่า อ่าทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมทุกคนทุกคนเห็นละอองน้ำที่มันเปียกๆไหมครับผมเนี่ยทุกคนดูละอองน้ำที่มันเปียกๆนะครับผมเนี่ยพี่โตจะพยายามไม่ฉีดให้มันเข้าไปใกล้โคนมันสำปะหลังนะครับผมเนี่ยพี่โตจะฉีดแบบนี้นี่นะครับผม นี่พี่โตจะทุกคนดูที่ละอองน้ำเปียกๆนะครับผมเนี่ยพี่โตจะฉีดแค่แค่รอบๆนี้แค่นั้นเองนี่นะครับผมพี่โตจะจะไม่เข้าไปใกล้เห็นไหมครับแม้ว่าเราจะไม่เข้าไปใกล้โคนนะครับผมแต่ว่าละอองน้ำเนี่ยมันก็กระเซ็นเข้าไปถึงใกล้โคนมันสำปะหลังได้นะครับผมมันอาจจะมีมีลูกหญ้าที่โคนมันหลงเหลือบ้างนะครับผมแต่ว่า แต่ถึงแม้ว่ามันจะหลงเหลือเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยตามเก็บทีหลังก็ได้นี่นะครับผมเราฉีดห่างออกมานิดนึงนี่นะครับผมนี่ ไม่ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นภาพหรือเปล่าแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเป็นตาพี่โตพี่โตจะเห็นว่าละอองละอองของน้ำยาครับผมมันจะมันจะกระเซ็นไปเกือบถึงโคนมันเลยนะครับผมเนี่ย เนี่ยครับผม เราก็ฉีดแบบนี้ไปนี่นะครับผม สำหรับคนที่ที่มีประสบการณ์สูงๆก็สามารถฉีดแบบสายไปสายมาแบบนี้ได้นะครับผมคนที่ฉีดเก่งๆแล้วมีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถฉีดสายไปสายมาแบบนี้ได้แต่ในกรณีที่ถ้าใคร ไม่ค่อยมีความชำนาญในการฉีดมากนะครับผมแล้วแล้วกลัวว่า ยาน้ำยาเนี่ยมันจะโดนมันสำปะหลังที่ที่เราฉีดนะครับผมทุกคนฉีดแบบนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยแบบนี้ก็จะง่ายกว่าก็คือตั้งหัวไปตรงๆแบบนี้เลยนี่นะครับผมให้ให้หัวเนี่ยให้ให้น้ำยาให้น้ำยาซีกนึงเนี่ยมันอยู่ทางนี้แล้วก็ให้น้ำยาอีกซีกนึงมันลนมันลนลงมาท้องร่องตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตั้งหัวไปแบบนี้เลยฟืดแล้วก็ตรงไปตรงๆนี้เลยนะครับผม ถ้าถ้าเป็นวิธีแบบนี้นะครับผมก็จะควบคุมน้ำยาได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันก็จะเสียเวลาเราเนี่ยจะต้องเดินหนึ่งร่องเนี่ยเราจะต้องเดินสองครั้งนะครับผมซึ่งมันไม่เหมือนกับการฉีดไปฉีดมาแบบนี้ นี่นะครับผมเพราะถ้าการฉีดไปฉีดมาแบบเนี้ย เราก็จะฉีดแค่ครั้งเดียวร่องเดียวนะครับผมแต่ แต่โอกาสที่น้ำยามันจะกระเซ็นไปหาต้นมันเนี่ย มันก็มีสูงนะครับผมถ้าเราประสบการณ์ไม่เยอะพอเนี่ยนี่นะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับผมว่าเราจะฉีดแบบไหนนะครับผมจะฉีดจะฉีดไปในครั้งเดียวนี้แบบนี้ก่อนก็ปลอดภัยดีนะครับผมหรือจะฉีดแบบสองฝั่งแบบนี้ก็เลยก็ได้นะครับผมก็ดูดูที่น้ำยานะครับผมไม่ให้น้ำยาเนี่ยมันเข้าไปใกล้โคนมากจนจนมีผลกระทบกับต้นมันสำปะหลังนะครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมาได้สิบเจ็ดวันแล้วนะครับผมนี่นะครับผมสิบเจ็ดวันที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ตั้งแต่ตั้งแต่ฉีดเนี่ยพี่โตไม่เคยมาเลยนะครับผมเพิ่งจะมาเมื่อวานนี้ครั้งหนึ่งตอนเช้ามาฉีดให้ปุ๋ยทางใบนะครับผม วันนี้ก็มาเก็บลูกหญ้านะครับผมเนี่ยก็จะมีลูกหญ้าลูกหญ้าที่มันเหลือๆแบบนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ใช้จอบใช้จอบอันนี้ครับผมตามเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่มันเหลือๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าต้นมันสำปะหลังที่เราฉีดเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ก็จากที่พี่โตได้ดูนะครับผมเขาก็มีร่องรอยของผลกระทบจากฤทธิ์ยากลูโฟเนตให้เห็นเหมือนกันนะครับผมนี่ครับผมยอดเขาก็จะมีอาการ หงิกๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมถือว่าไม่ได้เยอะมากแล้วก็ อ่าก็จะมีรอยไหม้รอยไหม้ให้เห็นบ้างช่วงนี้นี่นะครับผมช่วงนี้ นี่ก็จะมีรอยไหม้ให้เห็นบ้างนะครับผม อันนี้เราไปดูต้นอื่นบ้างนะครับผม เดี๋ยวต้นนี้ ต้นนี้นะครับผมต้นนี้ก็จะมีรอยไหม้รอยไหม้แบบนี้นี่ลักษณะรอยไหม้ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ก็ก็มีให้เห็นนะครับผม แต่ส่วน ส่วนลูกหญ้าเนี่ยลูกหญ้าบริเวณนี้คือไม่เหลือเลยนะครับผมคือตายเกลี้ยงเลย นี่นะครับผม ก็ถือว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมถือว่าใช้ได้เลย มันสำปะหลังที่ที่เราฉีดเนี่ยก็ก็ได้รับผลกระทบไม่ค่อยมากนะครับผม นี่ต้นนี้เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับผมก็จะมีร่องรอยให้เห็นเล็กๆน้อยๆนี่นะครับผมก็จะมีเป็นพวกยอดหงิกๆใบไม่ไหม้ เหลืองๆบ้างนะครับผม ก็ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะครับผมถือว่าไม่ค่อยเยอะก็ถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม จะสังเกตได้ว่าในท้องร่องนะครับผมแทบไม่มีลูกหญ้าหลงเหลืออยู่เลยนะครับผม นี่ครับผม สิบเจ็ดวันที่ผ่านมานี่นะครับ พี่โตขอสรุปท้ายคลิปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผมว่ายาคุมหญ้าอาซีโทคลอร์กับยาฆ่าหญ้ากูโฟซิเนต สามารถฉีดร่วมกันได้นะครับผมแต่ต้องฉีดแบบระมัดระวังนะครับผมในขณะที่ที่ต้นมันของเราเนี่ยยังเล็กอยู่เนี่ยเราควรฉีดแบบระมัดระวังนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ